สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำผัดหมี่สีชมพูนะคะ แม่บ้านมีเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้เส้นนุ่มพอดีแล้วก็ไม่เละนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วก็ในโพสต์ไว้ให้นะคะ แม่บ้านจะผสมซอสก่อนนะคะ ใช้น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะพูนค่ะ แล้วก็น้ำส้มมะขามเปียกคั้นแล้วนะคะ 4ช้อนโต๊ะค่ะ ส้มมะขามเปียกแต่ละบ้านอาจจะเปรี้ยวไม่เท่ากันนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เข้ากันดีนะคะ คนให้ละลายเลยค่ะ เราก็มาตัดเส้นนะคะ เส้นที่เราแช่น้ำไว้ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็นำมาตัดนะคะ จะได้ทานง่ายนะคะ เสร็จแล้วเรานำซอสนะคะ ที่เราปรุงมาเทใส่ได้เลยค่ะ เราปรุงซอสมาผสมนะคะ เพื่อที่จะให้เส้นของเขาไม่เละนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วเราใส่สีผสมอาหารเล็กน้อยนะคะ ให้แค่เป็นสีชมพูค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ เราทำแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเวลาเราผัดนะคะ เส้นเขาก็จะไม่เละค่ะ จะนุ่มพอดีนะคะ ต้องลองทำนะคะ วิธีนี้แม่บ้านทำมาหลายครั้งแล้วค่ะ เราจะทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำซอสซึมเข้าเส้นนะคะ มาทำในส่วนของไข่นะคะ ใช้ไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ คนให้ละลายดีนะคะ ไม่ต้องตีนะคะ ตั้งกระทะไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ กระทะอันนี้เป็นกระทะขอบสูง ไม่ใช่กระทะแบนนะคะ จะทำยากนิดนึงนะคะ ไข่สุกประมาณนี้นะคะ เราก็ม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนค่ะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใช้ส้อมกับตะหลิวช่วยนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไข่ไปพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ใช้กระทะใบเดิมนะคะ ใส่หอมแดงซอยลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดเขาให้หอมให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ หอมแล้วนะคะ เหลืองประมาณนี้ค่ะ ใส่หมี่ลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้หมี่เขาสุกเลยนะคะ หมี่เขาเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ผัดให้เขาแห้งนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่เต้าหู้ปลาลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ตามชอบเลยค่ะ โห แม่บ้านใส่เยอะไปนิดนึงนะคะ เอาออก ตามด้วยต้นหอมค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องผัดนานค่ะ ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยค่ะ นำไข่มาหั่นนะคะ หั่นเป็นฝอยๆนะคะ ไข่ที่ใช้ 3 ใบนะคะ เราแบ่งทำเป็น 2 ครั้งนะคะ จะได้บางๆค่ะ
ไม่ต้องนาน
นำไข่มาโรยลงไปได้เลยค่ะ สวยงามน่าทานแล้วนะคะ หน้าตาดีค่ะ มาลองชิมกันดูนะคะ ต้องลองนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้องขออีกสักคำหนึ่งนะคะ ม้วนๆนะคะ มีผักด้วยนะคะ ผัดหมี่สีชมพูของแม่บ้านนะคะ ก็อร่อยรสชาติกลมกล่อมพอดีนะคะ เส้นนุ่มพอดีนะคะ ไม่เละแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ นุ่มพอดีจริงๆค่ะ ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ